ท้ายแล้วพระเครื่องเนี่ยขึ้นอยู่กับที่ตัวบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือเปล่าครับ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คุณตีความหมายผิด ผมบอกให้ฟังว่าพระมันจบด้วยตัวมันเอง แต่ตอนนี้ที่ไม่จบ เพราะบอกว่ามันมีฝั่งไม่ยอม ต่างคนต่างไม่ยอมรับ มันเลยไม่จบ แต่ถ้าถามว่าพระเนี่ย มันจะจบได้ก็ต่อเมื่อมีการยอมรับ การยอมรับของพระก็คือจุดยืนของเขาหน้าใช่หลังใช่ข้างใช่ นั่นคือจุดจุดสลบจุดจบ เอาเป็นว่าใช้หลักพิจารณาตามความถูกต้องของมาตรฐานที่เราเล่นกันนะเซียนด้วยกัน นักเล่นพระด้วยกัน นักเลงพระคนเล่นพระเป็นด้วยกันถามใจตัวเองเถอะว่าถ้าดูพระเนี่ยพิมพ์มันถูกแล้วก็ตัดมันได้เนี่ย คุณถามคุณตอบผมหน่อยนี่คุณจะพูดว่าอะไร เออ นอกจากคุณดูว่าพิมพ์แม่งไม่ถูก พระมันถอดพิมพ์มามันตื้นมันนู่นมันนี่
มีติดนิดนิด
ถ้าดูอย่างเงี้ย คุณก็พูดออกมาสิว่ามันเก๊มันจะไปยากตรงไหนล่ะ เออ ให้เป็นปริศนาที่เขาขบกันอยู่เนี่ย อย่างที่ผมบอกผมมีทางลงในสองทาง ใครดูเก๊หามาขายเขา ใครดูแท้มึงต้องซื้อนะ ไม่ซื้อกูด่า เออแค่นั้นเลย